ด้านหลังผมเนี่ยก็อยู่กับ Mini Cooper S นะครับ Convertible ซึ่งเป็นโมเดลล่าสุดของทาง Mini เลยนะครับ ก็มากับสีใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Mini นะครับ กับสีที่ชื่อว่า Zesty Yellow นะครับ Mini คันนี้เป็น Convertible นะครับ ก็คือสามารถที่จะยกหลังคาลงมาได้นะครับ แต่ว่า Convertible ของ Mini เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับพวก Porsche หรือ Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่จะมีการเก็บไว้ที่ฝากระโปรงท้ายนะครับ มีการติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro ให้ครบทุกจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับโคมไฟหน้าขอบไฟกันชนหน้า หรือแม้แต่กระจังหน้าตรงนี้นะครับที่เป็น high gloss ตรงนี้เราติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro ทั้งหมดเลย สวัสดีครับ ผมเอ็มชายคลับนะครับ วันนี้ขออนุญาตพามาชมรีวิวรถอีกหนึ่งคัน ติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยก็อยู่กับ Mini Cooper S นะครับ Convertible ซึ่งเป็นโมเดลล่าสุดของทาง Mini เลยนะครับ ก็มากับสีใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Mini นะครับ กับสีที่ชื่อว่า Zesty Yellow นะครับ ซึ่งโทนสีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันออกไปในโทนเขียวๆนิดนึงนะฮะ แต่ว่าตามชื่อของเขาก็คือ Yellow ก็ออกไปทางเหลืองแล้วกัน ซึ่งส่วนตัวผมว่าเป็นสีที่ค่อนข้างสวยมาก แล้วก็ Mini เลือกที่จะตัดด้วย trim สีดำนะครับ เป็น High Gloss trim ทั้งคันไม่ว่าจะเป็นขอบไฟนะครับหรือขอบกระจังหน้าขอบประตูกระจกมองข้างรวมถึงมือเปิดประตูนะครับก็ตัดเป็นสีดำเงา high gloss รวมถึงโลโก้มินินะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยก็มีการตัดด้วย high gloss หมดเรียกได้ว่าลงตัวสุดๆ ตัดกับสีล้อแม็กที่เป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเงินนะครับสำหรับตัวหลังคานะครับก็มีดีไซน์ให้เป็นรูปธงชาติอังกฤษตามสไตล์ของ Mini Cooper นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับตัวหลังคาที่เป็นผ้าใบครับส่วนตัวไฟท้ายแน่นอนนะฮะก็ยังมีเอกลักษณ์ของความเป็นมินินะครับเป็นธงชาติอังกฤษเหมือนเดิมมินิคันนี้เป็น convertible นะครับก็คือสามารถที่จะยกหลังคาลงมาได้นะครับแต่ว่า convertible ของมินิเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับพวก Porsche หรือ Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่จะมีการเก็บไว้ที่ฝากระโปรงท้ายนะครับหลังจากพับหลังคาลงมาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้เก็บลงไปข้างล่างเหมือนอย่างรถที่เราพูดถึงในตอนแรก เนื่องจากว่าตัวมินิเองเนี่ยมันมีห้องสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเล็กฉะนั้นถ้าเราเอาหลังคาไปเก็บไว้เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ไม่มีที่เก็บของนะครับมินิเลยเลือกที่จะเอาหลังคาเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ มันก็จะดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วมินิเนี่ยไม่ว่าใน gen เก่าๆที่ผ่านมาที่เป็น convertible เนี่ยก็ไม่สามารถเก็บข้างในได้เหมือนกัน หลังคาก็จะพับลงมาไว้ในตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างนะครับภายในห้องโดยสารของตัว Mini Cooper S Convertible นะครับส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างลงตัวเลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าตำแหน่ง cockpit ตำแหน่งการนั่งต่างๆเนี่ยยังคงความเป็นมินิเหมือนเดิมนะครับปุ่มกดต่างๆ หน้าจอต่างๆนะครับมีความน่ารักแล้วก็มีความคลาสสิกในสไตล์มินิเหมือนเดิม ที่สำคัญนะครับรถคันนี้ที่เราเห็นว่าเป็นมินิแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราปิดหลังคาขึ้นมา แล้วก็ใช้งานปกติเนี่ยภายในห้องโดยสารของมินิตัวนี้ค่อนข้างโปร่งมากๆเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นรถคันเล็กอย่างที่เราคิดกันเลยนะครับชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารอย่างนี้ที่มันเป็น high gloss ทั้งหมดเนี่ยเราก็มีการติดฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro ให้ทุกจุดเลยนะครับเรียกได้ว่า โอกาสที่จะเป็นรอยสำหรับชิ้นส่วนพวกนี้เป็นไปไม่ได้เลยเพราะเราติดฟิล์มให้ทุกจุดเลยนะครับส่วนตัวภายนอกแน่นอนฮะมีการติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro ให้ครบทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับโคมไฟหน้าขอบไฟกันชนหน้าหรือแม้แต่ตัวที่เป็นกระจังหน้าตรงนี้นะครับที่เป็น high gloss ตรงนี้เราติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro ทั้งหมดเลยมีการพับฟิล์มเก็บขอบให้นะครับแล้วก็มีการตัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์เหมือนเดิมนะครับการติดตั้งก็จะแนบสนิทชิดขอบนะครับชิ้นส่วนไหนที่เราสามารถพับฟิล์มเก็บขอบให้ก็พับเก็บให้ทุกจุดส่วนไหนที่มันไม่สามารถพับได้นะครับคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ก็ตัดมาพอดีเป๊ะเหมือนเดิมเลยนะครับ